ภาคสอง
นี่อะยากเลยทุกคน50-50เลย อย่างเราเหมือนแบบนาบิลสร้างฟอร์มตัวเองจนเราลืมไฟต์แรกที่เขาแพ้น็อกพี่ซุปเปอร์เล็กเลย คือแบบเฮ้ยนาบิลแบบช่วงระยะปีได้ไหมปีกว่าๆ เขาพัฒนาขนาดเนี้ย ผมยังคิดว่าเขาสู้นิโคอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่นาบิลทำให้เห็นว่าโอ้โหแบบเขาพัฒนาตัวเองได้แบบเติบโตเร็วมากๆ แล้วก็น้ำหนักแล้วอาวุธมวยของเขากล้าออกอาวุธกล้าต่อย เป็นนักมวยที่สูงแต่กล้าต่อยหมัดมันอันตรายมากครับ ผมให้คำตอบไม่ได้ว่าใครชนะมัน50-50อยู่ที่ว่า ใครจะพลาดใครนาบิลก็พลาดได้พี่ซุปเปอร์เล็กไม่ได้เพราะว่าพี่ซุปเปอร์เล็กก็เตะขาแล้วก็ศอก ผิดบัญชีมานักต่อนักแล้ว แล้วก็พี่ซุปเปอร์เล็กก็ พลาดให้นาบิลไม่ได้อาวุธหมัดเขาแล้วก็เข่าแทงหน้าเนี้ยอยู่นะผมเคยเปรียบเทียบผมอยู่แค่สะดือเขามั้ง
ส่วนตัวถังคิดว่ามันลองได้ไปยืนเทียบกับทางนาบิลแล้วเห็นความสูงเขาคิดว่าการที่เราต่อยกับนักชกที่มีความสูงมากกว่าเยอะแบบนี้ คิดว่ามันยากกว่ากับ
มันไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่ว่า เราต้องแก้เกม แก้เกม แก้เกมให้ได้ว่าเราตัวเล็ก แต่มันจะมี สักอย่างหนึ่งที่เราจะได้เปรียบเขา แต่อยู่ที่ว่าเราต้องตีโจทย์ให้ออก เราต้องทำหลากหลายให้แบบคนตัวใหญ่ มีจุดอ่อนให้เรา ผมก็เจอมานะ ผมก็จะพยายามลงทุนก่อน ถ้าลงทุนแล้วมันไม่เป็นผลดีต่อผม ผมก็ถอนทุนออกมา มาใส่น้ำเต้าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ละ
จะมีโอกาสได้เห็นสักวันที่รถถังได้ขึ้นไปเจอนาบิลไหม
ก็ต้องเป็นวันแชมเปี้ยนชิพแหละ
ต้องมีสักครั้งอะนะ
ไม่รู้วันจันทร์หรือวันอังคารก็ว่ากันไป
ตะวันฉายกับโนอิริหน่อย คู่นี้คิกบ็อกซิ่งเหมือนกัน
สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ผมคิดว่า ถ้า ความไวเขาก็พอมีพอประมาณ แต่ผมคิดว่าความหนักความแรงของตะวันฉายเอาอยู่ครับ
คิดว่าครบยกไหม
โอ้ อันนี้ตอบไม่ได้เลย เพราะว่าตะวันฉายหนักมากยิ่งช่วงหลัง ตะวันฉายเป็นนักมวยที่มั่นใจตัวเองมาก มั่นใจในศักยภาพของตัวเองแล้วร่างกายของตัวเอง แล้วก็อาวุธ ทั้งหมัดทั้งเตะ คือแบบ ผมคิดว่าน็อกนะ
ตอนนี้รุ่นน้องอย่างก้องธรณีคือนักมวยความแรงมากเลย
ครับผม
ถ้ามีโอกาสได้มาเจอในการชิงแชมป์ว่างกับรถถังเนี่ยตอนนี้รถถังคิดยังไงบ้าง
โอ้ ก็ผมคิดว่าผมเป็นนักมวยก็พร้อมที่จะชกหมดครับ อยู่ที่ว่าโปรโมเตอร์เห็นสมควรบอสชาตรีว่าเอ้ยคู่นี้มันสมควรที่จะต้องเจอแบบนี้แบบนี้ ยินดีหมดครับ
รถถังเห็นอะไรในความสดของก้องธรณีบ้าง
เมื่อยใช่ไหมครับ มาผมถือให้มา ความสด ของก้องธรณีใช่ไหมครับ ของใครนะ
ก้องธรณี
ครับก็ เขามีความแข็งแกร่งแล้วก็ความพยายามสูงมาก ตั้งแต่เขาต่อยวันลุมพินีแล้วจนพัฒนาตัวเองได้สัญญาวันใหญ่วันแชมเปี้ยนชิพนะแล้วบวกกับไฟต์ล่าสุดเขาต่อยกับพี่โอเขาแบบ แลกกันได้ดีมาก อยู่ที่ว่าชัยชนะวันนั้นอาจจะมองสองมุม มองว่าพี่โอชนะบ้าง มองก้องธรณีชนะบ้าง ผมก็ออกใครก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็อาวุธของก้องธรณีคือหนักประมาทไม่ได้ทั้งเตะขาเตะซ้ายแล้วก็หมัด ทุกอย่างทุกลูกเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆในตรงนั้นครับ
ครับผม ขอบคุณครับ